ไหวไหม My friend ถ้านายใช้ประกาศทมินไม่ได้ ฉันก็จะปล่อยให้นายตาย จะมาแบบนี้กันนะ
โอ้ย
ความโกรธตอนนั้นของนายมันเกินตัวไปแล้ว Congratulation brother เอาจริงสักหน่อยคงจะดีกว่านะ เอาละเรามาเริ่มปรุงกันเลยดีกว่า
จะมาเฮ้ยจะมา
ใช่
โอ้ย โอ้
เฮ้
สุดยอดไปเลย brother
อ My friend
my friend เมโทรเมโน
เยอะ
เฮ้ยเหี้ยผิดบทชิบหายแล้ว
เยอะ ชิบหายละ สมกับเป็นระดับพิเศษเลย
Brother
ถ้าจัดการจะต้องตอนนี้ กินผักมันของกินพี่ไม่ได้ เฮ้อ ฉันกำลังสนุกกับการต่อสู้ ถ้างั้นจะบทผนึกสายเวทของฉันไง